อันนี้มาชม สวนป่าอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ต้น มะฮอกกานี นามะฮอกกานี ปลูกทีครับ เรื่องคุมหญ้า มาดูว่าผมปลูก ต้นรังแทรกนะ เนี่ยต้นรังแทรกครับ รังแทรก เราจะหาว่าผมโม้ รังแทรก รังแทรกยางนา นี่ก็รังใช่ไหมล่ะ ยางนา อันนี้วัวมาชน วัวมาคูด จะว่ากระทิงก็ไม่เห็นตัวมัน เป็นรังใช่ไหม ยางนานะ ต้นรังพวกนี้ใส่เชื้อเห็ดเพาะแล้วนะ แต่จะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้ นะครับ ตัดหญ้าผักยกผักยก รัง ปลูกแทรกตะเคียนทอง ข้าโมง นะ รังของปลูกแทรก ยางนา ตรงนี้ดินแข็งมากเลยทำไมมันงาม ไม้แดง ยางนา ต้นลัง สวยมากเลย ต้นลัง แตกยอดอ่อน นะ จะหาว่าโมยางนาใช่ไหม ต้นลังนะ ตัดหญ้ามาใหม่ ตะกี้ไอ้นี่ยางนาใช่ไหม ลังนะ ซ้ายขวาประกบเลยนะ ขออนุญาตนำเสนอครับใครจะทำตามหรือ ไม่ทำตาม ก็แล้วแต่ท่าน คนละมุมมองครับผมเห็นไหม ดูดิ ต้นลัง ต้นรังนะ เห็ดเผาะนี่น้องชายส่งมาให้มาเลยจากเหนือนะมาใส่ เห็นไหม กระบอกก็แทรกเลยนะกระบอก มาละ ปลูกหลากหลายครับสวนป่าผมปลูกหลากหลายสวนป่าครอบครัว ยางนา ครับจะถ่ายทำให้ดูกัน เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่าย น้ำมันหมดก่อนหรือขี้เกียจก่อน ยางนาไหม ต้นใหญ่นะ มาแทรกกันนะ นะ ต้นล่างมาแทรกนะครับนะ ทีครับ ปลูกทีครับ ไม่ได้ปลูกเอาเนื้อไม้ครับปลูกต้นไม้ปลูกป่าครับ ให้เป็นป่า นะ ลัง จะเต็งจะลัง ตระกูลเดียวกันครับ ขออนุญาตนำเสนอด้วยครับเด้อ นะกระบอกผมใหญ่ละต้น ต้นแรกนะเนี่ยกระบอก ปลูกต้นแรกโอ้งามแล้ว ต้นลังครับต้นลัง ปลูกให้ลูกเทวดาอยู่ครับ ไม้แดง ยางนาอู้ยางนาทำไมงามเลย เห็ดต้องเกิดแน่นอนนะ ลัง ปลูกแทรกนะครับ แดง ใครจะสร้างสวนป่าก็นำไปพิจารณานะครับ เปิดมุมมอง ช่วงอายุชีวิตเรา คงจะไม่ได้ตัดหรอกต้นไม้ ไม่อยากตัดด้วย นี่รัง น่าจะมีโพรงปลวกเยอะแถวนี้ ต้นยางนาถึงงามมากเลย ยางนา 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 รัง ต้นรัง ต้นรังครับ ต้นรัง รังนะ แต่แทรก เช้านี้ว่างเว้นจากภารกิจ มา ตัดหญ้าให้หน่อย สวนป่าครอบครัว อันนี้งิ้ว เกิดเองนะงิ้ว อย่างหน้า งัวมาส้น งัวป่า <laughs> นี่นะ ต้นนี้สวยเลยเนี่ย อาจจะมีย้อนแสงนะ ดูดิ นะ โอ้ นะ ยางนาเรา ปลูกให้รุกขเทวดาอยู่นะครับ จบที่จอมปลวก จอมปลวกมันจะมีความเชื่อมโยงกับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ นะ